สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีพบกับรายการทิดเจิด อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมทิดเจิดนะครับจะพาท่านผู้ชมไป เข้าวัดเข้าวากันบ้างนะครับผมเองผมเข้าวัดได้ครับผมแม้ร้อนครับ วันนี้มีโครงการดีๆจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเขาเรียกว่าเป็นโครงการที่จะให้นักศึกษาเข้าไปเยี่ยมชมวัด นะครับเป็นวัดใหญ่สุวรรณารามที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับและนักศึกษาเหล่านี้นะครับจะแต่งชุดไทย นะฮะท่านฟังไม่ผิดนะครับนักศึกษาจะแต่งชุดไทยเข้าไปเที่ยววัดกัน นะครับกับ โครงการดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ไปด้วยกันครับ
ชุดนักศึกษาแล้ว ก็มาเนาะคือไม่อยากเรียนในห้องเรียนนะเนาะเพราะว่า
มันเป็นวัดเก่าแก่อะ
มันก็น่าจะทำอะไรเนี่ยให้มันได้เห็นนะความงดงาม ถ้าเราดูเรื่องอเจ้า
แต่งตัวเห็นไหมเนี่ยแต่งตัวแบบคุณเจี๊ยบเห็นไหม
แค่บทจะบอกไว้ก่อน
เนี่ยเห็นไหม นะ นี่คือผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้ว จะมัดมวยผม แต่ถ้าผู้หญิงโสด จะปล่อยผมยาว จะไว้ผมยาว ใครไว้ผมยาวแสดงว่าโสด ใครมัดมวยผม ใครมัดมวยผมนี่แสดงว่ามีครอบครัวแล้ว ครับโอเคครับโอเคครับ ครับโอเคครับ
ตอนเรียนเนี่ยเป็นไฟ
เธอเดินข้ามค่ะ ห้ามเอาเท้าโดน
ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าพระอุโบสถที่เรียกพระอุโบสถเพราะว่าเรามีเสมาครับเป็นเสมา ถ้าเป็นเสมาพระอุโบสถจะเป็นที่บวชพระได้ทำสังฆกรรมได้ถามว่าเวลาถึงพระอุโบสถแล้วเนี่ยโครงสร้างในพระอุโบสถเนี่ยเป็นโครงสร้างในสมัยไหน เป็นโครงสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง เพราะมีเสาอยู่ข้างในโบสถ์ หนึ่งสองสามอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาทวันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ปฏิกัน
อัมหาตังข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าแบบลายเนี่ยจากเสา
ไม่เกินแล้วแบบ
นะคะก็กลายมาเป็นผ้าอันนี้เนี่ยน้องเขาตั้งชื่อว่าผ้าการอโยธยา เห็นไหมคะอันนี้
ใครที่เอาแตงโมมานะครับกรุณาแตงโมนะครับ
คืออันนี้เป็นแค่การเรียนรู้แบบรายวิชาแค่นั้นนะคะ คือ สวัสดีค่ะ ดร.เอื้อมพร โตภานุรักษ์กุลนะคะ สอนอยู่สาขาบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้พาเด็กๆนะคะ ได้มาเรียนรู้ภูมิปัญญา ต้องบอกว่าในทักษะ ศตวรรษที่ 21 เนี่ย เด็กๆเนี่ยควรจะได้เรียนรู้แล้วก็สืบทอดในเรื่องของวัฒนธรรม จะเห็นว่ารายวิชานี้ก็คือรายวิชาการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริและภูมิปัญญาไทย เขาจะได้สัมผัสจริงแล้วก็นะคะ เห็นบรรยากาศในความเป็นไทย แล้วก็มีเรื่องของการอนุรักษ์และสืบทอด คืออันนี้เป็นแค่การเรียนรู้แบบรายวิชาแค่นั้นนะคะ คือไม่ใช่เป็นเรื่องของโครงการใหญ่ แต่เราอยากให้เด็กๆเนี่ยลงมาสัมผัสนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่งดงาม แล้วก็วัดที่มีความสำคัญของจังหวัดเพชรบุรี แล้วมีเรื่องราวที่สืบทอดมา แล้วก็เด็กๆเนี่ยเขามีเรื่องของการต่อยอด รายวิชานี้ชื่อการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริและภูมิปัญญาไทย ก็เลยอยากให้เด็กๆอะค่ะได้สัมผัสได้เรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็โชคดีมากๆเลยค่ะ วันนี้หนูมีบุญนะคะ เพราะว่าหลวงพ่ออยู่ตรงนี้เลย แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะนิมนต์หลวงพ่อช่วยให้โอวาทอย่างน้อยเด็กบางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้นะคะ เขาจะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ
เจริญพร ท่านอาจารย์ แล้วก็ สวัสดี <laughs> โดยเจริญพรนักเรียนนักศึกษานิสิตนี่นะ นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีที่ ของเอกปฐมวัยใช่ไหม พอต่อไปเราก็เป็นคุณครูของนักเรียน คือเอกปฐมวัยก็นักเรียนเล็กๆกันนะ ตั้งแต่ชั้นประถม แต่นี้เราอยู่ระหว่างการศึกษาเล่าเรียนตอนนี้ศึกษาเล่าเรียนค้นคว้า หาความชำนาญในการที่เราจะออกไปสู่ อาชีพนั้นในอนาคต นี้ระหว่างนี้การศึกษาเล่าเรียน เราก็ต้องศึกษาเล่าเรียนค้นคว้าให้ได้มากที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เรา มาศึกษาที่วัดใหญ่นี่สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก แก่พวกเราทั้งหลายเพราะสมบัติเหล่านี้ บุรพชนได้ทิ้งไว้ให้เราไว้ได้ ศึกษาค้นคว้า หาความเป็นไปเป็นมาตั้งแต่ครั้งโบราณมายังไงแล้วจะไปยังไง เราทุกคนก็มา ศึกษาเล่าเรียน อยู่ที่จริงๆเราศึกษาเล่าเรียนอยู่ในห้องเรียนของเราแล้วแหละ แต่นี้ให้มาเห็นสู่ความเป็นจริงจึงมาตรงนี้ วัดใหญ่สุวรรณาราม ก็ยินดีต้อนรับกับพวกเราทุกคน เพราะวัดใหญ่สุวรรณารามก็เป็นแหล่งที่มี ของที่จะศึกษาค้นคว้า เยอะเนี่ยเยอะมากเป็นประวัติศาสตร์ที่ คนรุ่นหลังรุ่นก่อนได้ทิ้งไว้ให้เราเป็นอนุชนรุ่นหลังที่เราได้ ไว้สำหรับศึกษาค้นคว้า เป็นเรื่องดีอย่างมากที่พวกเราทั้งหลายทุกคน ได้มาตรงนี้ได้มาศึกษาค้นคว้าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ กับที่เราจะไปใช้ในวันข้างหน้าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ในการอบรมสั่งสอนนักเรียนแต่ว่าสิ่งหนึ่ง มันเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เช่นเดียวกันไม่ใช่ของเหล่านี้จะใช้ไม่ได้ ของอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในชุมชนเราในบ้านเราในเมืองเรามันเป็นสิ่งที่เราไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราแทบทั้งนั้น เดี๋ยวเว้นเราจะใช้เพื่อการอะไรเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น แล้วเรามาในวันนี้เดี๋ยวให้เราศึกษาค้นคว้าดูเดี๋ยวอาจารย์นี่ผู้ชำนาญการนี่อุตส่าห์ไปทำผ้าลาย <laughs> ลายใน
อันนี้ทำเสาค่ะ
เสา เสาศาลาเสาโบสถ์วัดใหญ่ตัวนั้น
อันนี้กับคุณเกรียงศักดิ์ อ่อมสกุลในหนุ่ยอะค่ะ ไปทำที่อินเดียค่ะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่
ตามรอยประวัติศาสตร์เลยค่ะ เส้นทางสายผ้า เส้นทางโบราณแล้วก็
เส้นทางโบราณ
จากลาย แล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กศิลปะอะค่ะ มาช่วยลอกลาย ก็คือสเก็ตลายอีกลายหนึ่งที่เป็นลายผ้าในวัดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำลายผ้ามาถวายด้วยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้หลวงพ่อก็มีน้อง จบศิลปะราชภัฏมาคนหนึ่งเนี่ย
เหรอคะ
ยังอยู่เนี่ย
อา
ตัวเองยังไม่มีนามสกุลเลยเด็ก ดอยนู่นนะสังขละอะไรแถวนู่นน่ะ
อ๋อ
ยังอยู่จบแล้วรอรับปริญญาอยู่นี่ <laughs> เป็นนักศิลป์หลวงพ่อก็ให้ทำงานอย่างหนึ่ง
โอ้ดีจังเลย ค่ะ
ดูได้ตอนนี้ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ออกมาต้องไปขอลิขสิทธิ์ก่อนเพราะทำวิจัยส่งมหาวิทยาลัยเขา ก้านตาล
อ๋อ
ห้องเต้ก้านตาลในที่เตียงนอนพิงนะนั่งเก้าอี้ก็มีแล้วถ้าจะไปดูได้อยู่บนกุฏิมีอยู่ทำตัวอย่างส่งให้มหาวิทยาลัยไปแล้วแต่เราจะมาผลิตเดี๋ยวจะให้ใครผลิตก็ต้องขอลิขสิทธิ์เข้ามาเป็น ของเราแต่หลวงพ่อคนทำวิจัยนี่แหละในเรื่องนี้ก้านตาลส่วนมากบ้านเราจะเผาทิ้งกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเชื้อเพลิงหมดเลยแต่หลวงพ่อไป ที่หนึ่งอ่ะประเทศติดกับบ้านเรานี่แหละ ไปล่องเรือล่องแพเขานะ เขาเอาก้านตาลหรือที่บ้านเพชรบุรีเรียกทางตาลนั่นน่ะ
ค่ะ
ทำเตียงนั่งเตียงนอนเต็มหมดเลย กลับมาเลยมาทำงานวิจัยส่งแล้วก็ให้น้องที่จบ ราชภัฏนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่จบแล้วให้ออกแบบดีแล้วก็ทำตอนนี้สำเร็จแล้ว
อืมค่ะ
เป็นงานส่วนหนึ่งของเพชรบุรีที่เรามีอยู่เรามาใช้ ต่อไปจะให้ไปใช้ ในชุมชนใครจะเอาไปผลิตไปอะไรจะได้หมดแหละในอนาคต เอามาอีกชุดหนึ่งจะมาไม่หมดนะ แต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะจะได้เป็นการ
ทุกคน <laughs> นี่เนี่ย
เด็กๆได้ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะอย่างน้อยอะเรื่องภูมิปัญญาวัฒนธรรม
เป็นการ อนุรักษ์ภูมิปัญญาความเป็นไทยนะความเป็นไทยของเราทุกคนต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยกัน รักษา ขนบธรรมเนียมประเพณี ของเราเอาไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังต่อไป แต่นะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจศึกษาค้นคว้าและขออำนวยพรให้กับทุกๆคน ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้เรียนประสบผลสำเร็จจบทุกคนอยู่แล้วแล้วจะจบเท่ากับหลวงพ่อนี่ก็พอนะตรงนั้นหลวงพ่อใช้ดอรอ จะต่อท้ายผอสอาจจะขึ้นหน้าด้วยผอสรอดออยู่แล้ว <laughs> แต่รับเงิน เดือนไม่ได้เพราะว่าอายุมันเกินแล้วผอสรอผอสพิเศษแล้ว อย่างนี้นะแต่ก็หมายถึงว่าที่ทำเนี่ยหลวงพ่อทำอย่างนี้ก็เพื่อให้รุ่นหลังเราได้เห็นว่าขนาดหลวงพ่อ อายุป่านนี้ยังต้องมานั่งศึกษาเล่าเรียนแล้วก็จบมาถึง เอกแล้วก็ต้องมาเป็นอาจารย์สอนต้องมาทำงานวิจัยทุกเรื่องเนี่ยส่ง ก็ทำเป็นตัวอย่างให้พวกเรานี่แหละนะพวกเราจะได้เห็นว่า อย่างป่านนี้แล้วยังต้อง <laughs> ศึกษาเล่าเรียนค้นคว้าก็ขอให้พวกเราจงตั้งใจแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตในการศึกษาเล่าเรียน และมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจทุกท่านทุกคนแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ เรื่อง ปัญญาขอหลวงพ่อแตงโมได้เลยนะขอให้โชคดีทุกคน นะเพราะหลายคนมาขอสอบที่นู่นที่นี่ขอสอบบรรจุอะไรต่างๆมาขอหลวงพ่อแตงโมจะสำเร็จ แม้แต่รองผู้ว่าหลายๆคนขนาดหลวงพ่อเป่าเพียง ได้เป็นรองผู้ว่าเลยจากปลัดจังหวัด <laughs> หลวงพ่อแตงโมท่านบอกบางคนมาขอลูกไอ้คนหน้าวันนี่แหละ ทำกิ๊บยังไงก็ไม่ติดสักที ไปขอหลวงพ่อแตงโมเลยตอนนี้ลูก5 เดือนแล้ว <laughs> ทำอยู่หลายครั้ง 5-6 ครั้งก็จะได้
นี่ผมยังไม่ได้ขอจะติดไหมครับเนี่ย
ติด <laughs> ได้ขอประสบผลสำเร็จนะโชคดีกันทุกคนอ้าว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาตยาทัศนา สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
ค่ะหนูนะคะเรียนอยู่คณะครุศาสตร์ค่ะสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะตอนนี้อยู่ปี 4แล้วค่ะ
ปี 4แล้วเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมาแซ่หยงนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
อยากทราบความรู้สึกของเราที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เกี่ยวกับการแต่งกายเข้าวัด
ค่ะ การแต่งกายเข้าวัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ชนรุ่นหลังแต่งมาก่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าเนี่ยเราสามารถหาได้ตามบ้าน
อือฮึ
ไม่ต้องไปเช่า
อือฮึ
ไม่ต้องไปซื้อแพงๆอย่างเช่นผ้าถุงก็ผ้าถุงของคุณแม่คุณยายเสื้อก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสบายหรืออะไร
อืม อืม
เราสามารถประยุกต์แต่งกายให้ดูดี แล้วก็สุภาพเรียบร้อยได้ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าได้แบบเหมือนได้ย้อนยุคไปในสมัยก่อนนะคะที่แบบคนที่เขาเข้าไว้ก็ต้องสวมชุดไทยใส่กระโปรงยาวแต่งตัวเรียบร้อยอะค่ะ
แล้วเราคิดยังไงเกี่ยวกับการแต่งชุดไทยเที่ยววัด
ก็ดีนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าได้เหมือนกับได้สืบสานวัฒนธรรมไทยในสมัยก่อนนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคนก็นุ่งแต่กางเกงเสื้อเข้าวัดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการใส่ชุดไทยเข้ามาเลยอะค่ะ
ความรู้สึกกับการแต่งชุดไทยแล้วมาเที่ยววัดนี่ยังไงบ้าง
ก็ขั้นตอนแรกนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ชุดไทยอยู่แล้วแต่พอได้มาใส่จริงๆมันรู้สึกว่าอุ่นใจมันทำให้รู้สึกว่าการเข้าวัดถ้าเราแต่งชุดไทยแล้วมันทำให้เราระลึกถึงวัฒนธรรมของชาวไทยของเขาอะค่ะ
อือฮึแล้วจากการที่เราได้มาเที่ยววัดเนี่ยเราได้อะไรกลับไปบ้าง
ก็ได้ความรู้มากเลยค่ะใจตั้งแต่การไหว้การกราบแล้วก็ ใส่เอกลักษณ์ ในพื้นที่ของวัดอะค่ะ
มีความรู้สึกว่าสำหรับความคิดของตัวน้องเองเนี่ย ตอนเนี้ย คนส่วนใหญ่ที่จะมาเที่ยววัดเนี่ยเขาแต่งกายกันเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็จะมีอยู่สองประเภทเนาะ
อืม
บางคนก็จะเรียบร้อยแต่บางคนก็จะแต่งวับวาบวิววิว
อือฮะ
แต่ถ้ามันก็แล้วแต่บุคคลว่า ยังไงอะถ้าเขา มันแล้วแต่บุคลิกของเขาอะค่ะพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
บางคนก็อยากแต่งแบบนี้เราก็แต่งแต่เราก็ต้องดูความเหมาะสมของสถานที่
อ่าฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกไงเมื่อบางครั้งเรามา วัดอย่างมาเวียนเทียนอะไรต่างๆแล้วเจอเด็กวัยรุ่นที่ใส่กางเกงขาสั้นกุดๆนู่นนี่นั่น อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรไหม
ก็ ถ้าเขาดูอยู่นะคะก็อยากจะบอกเขาว่าการแต่งตัวเข้าวัดเนี่ยมันก็เป็นการที่แบบคนอื่นมองเราเนาะถ้าเราแต่งตัวสุภาพคนอื่นเขาก็จะมองเราเป็นเด็กดีเด็กเรียบร้อยแต่ถ้าเราแต่งตัวแบบโป๊ะๆมาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเราไปซุบซิบนินทากันได้ค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึอยากจะฝากกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ในเรื่องการแต่งกายเข้าวัดอย่างไรบ้างเชิญฝากได้เลยครับ
ก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่นะคะแต่งกายชุดไทยหรือว่าไม่ต้องชุดไทยก็ได้ค่ะแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพมาวัดแล้วก็มาทำบุญเพื่อ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นๆแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาติไทยเราไว้ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้นะคะทุกคนนะคะใส่กลับมาใส่ชุดไทยเพราะว่าชุดไทยอ่ะมันไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่ายังไงมันก็มีความเรียบร้อยในตัวเองนะคะเพราะว่ามันถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยแล้วเราเป็นคนไทยแล้วก็ควรที่จะสวมชุดไทยแต่งกายให้เรียบร้อยเข้าวัดอะค่ะ
อือฮึโอเคครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะรณรงค์การเข้าวัดการด้วยการใส่ชุดไทย มาวัดค่ะ เพราะว่า มันจะบ่งบอกว่า คนไทยยังไม่ลืมการแต่งชุดไทยอย่างเงี้ยค่ะ